อยากได้เร็วๆนะมาตู้เนี่ยกว่าจะเปลี่ยนยากนะ
เขามีเครือข่ายไง ไม่ได้ดี ยุ่ง
อินทรปรีชาอยู่มหาไทย
ยุ่ง
ฟั
เอางี้เอานี่ไปเลยว่าเรียนไปเลยไปเลย
ง วารีลำพึงเพลิน
ครับ ได้เลย
แต่ว่าคนเอาเรือมาได้นะเนี่ยนะมันไม่เกินนะ
ตอนแรกจะเอาแค่วารีลำพึง แต่เพื่อนปรารถนาดีทำงานมหาไทย
เออ เรื่องใหญ่
อ่าอ่า
วารีลำพึงเพลินไปเลยเนี่ย
แน่ แน่อึ้ง
ก็เขาเล่าให้ฟังไงบอกดีนะ
แน่ยาง
ปรารถนาดีของเพื่อน
คนเฝ้าไข้ก็เฝ้าไป
ก็เลยได้เพลิน
เลย
ไปตัว
เที่ยวก็เที่ยวไป
เลย
แล้วแต่ทางใครทางมัน
ทางใครทางมัน
แล้วกลุ่มนี้ก็กลุ่มดังเมืองเพชรชื่อตัวเดียวนี่
เออเออ
แล้วก็ยกขบวนกันมาบ้านสมเด็จหมดเลยนะ
ไอ้ภูมินั่งเหงาแล้วมั้งภูมิอ่ะ ไอ้ภูมินั่งเหงาแล้วมั้ง
ได้มาต่อบ้านสมเด็จ
เออไม่มีใครอยู่แล้วตะปูไม่เพื่อนอยู่
คุยกับใครวะ
เหลือกับสรชัยแล้วไอ้สุรชัย
ในหัวในหัว
เอาได้หัวได้หัวได้หัว
ไม่ อยู่เยอะกันสองคน
กับนคร
แย่
เอกเดียวกันเอกคณิตศาสตร์เดียวกัน
เออเห็นนะเขาอ้วนแล้วเขาเดินกัน คนเยอะโอ้โหพี่ผมแย่
คุยกันรู้เรื่องเร็วหน่อย
เดินกันไป เขาเดิน
เฮ้ยนั่นสายอะไรอ่ะป้า
เดินแล้วเพื่อน
สายอะไรอ่ะ
อะไรสายอะไรเอ้า
สะพานอ่ะ
สลิงเนี่ยสะพานพระราม 8
สะพานหน้าสลิง สูง8นะ
เลย ออกพระรามแปด
ข้างหน้านี้ปิ่นเกล้า
ในหลวงไง ในหลวงรัชกาลที่9สร้าง
ที่เก้า
ข้างหลังโน้นพระรามแปด
มาดึงแล้วก็ดึง
อ๋อ
เดียวนะ
เสาเดียวแล้วก็ดึง
เสาเดียวด้วย
สะพานต้องมีสองเสา
เสาเดียว
โอ้เก่ง
เสาเดียวอ่ะ
ในหลวงป่วยบ่อยจะได้สะพาน
ได้หลายสะพานเห็นไหม
ป่วยครั้งหนึ่งก็ได้สะพาน
ไปสิริราช
เออ
ใช่ไหมได้ปิ่นเกล้าแล้วก็ได้พระรามแปด
โอ้ยลำบากข้ามมาข้ามไป คนละราชนีก็นั่นแหละนอนแหละค่ะ
ที่ท่านอยู่เนี่ยจะได้สะพานสะพานตัง
สะพานเรือพลิก
สะพานแล้ว
ใช่
ในหลวงรัชกาลที่คุสมะเห็นไหม แล้วตอนนี้ก็สร้างอีกแล้วคุสมะ
โน่นพระราม10นะพระราม10พระราม 10
บัวนั่นน่ะ
พระราม10พระราม9พระราม10
บางบัว
ไม่ใช่นู่นเลยประชาอุตสาหกรรมอ่ะ
ว่าในหลวงนะ แล้วคลองอะไร โอ้ประชา
ประชาอุตสาหกรรม
คลองอะไร
คลอง
เอาแล้วบางอ้อนี่สะพานอะไรอ่ะ
บางกระเจ้าไม่ใช่บางกระเจ้าแถวหน้าคลองบาง
อันนี้คลองอะไรชื่ออะไร
พระเจ้าอยู่ข้างหลัง
เปรมประชากร
ฮะ
โอ้โห
เจ้า
สวยงาม
อ๋อคลองนั่นน่ะเหรอ
ของเปรม
พระเจ้าก็ไม่ให้สร้างอะไรเลย
ด่วนอะไรพวกเนี้ยนะ
ยังไม่สูงนะ
เออ
จริงๆก็เขาสูงเท่า
เราสร้างเราก็
ไอ้
ไหร่นะ
มีความรู้สึก
สะพานโน้นที่สูงข้างหลังเราอะเนาะ
เออ
เรามีความรู้สึกเอ๊ะไม่สูงทำไมเวลาสร้างแล้วคำนวณอย่างไร
ไอ้สะพานอะไรอะที่ชันมากอะนู่นข้างหลังแล้วนั่นน่ะ
เออ
เราขับรถยังรู้สึกว่าชันเลย
อ๋อ
อ๋อสะพานลง
ที่ว่าเอามือแตะได้เลยอ่ะ เอามือแตะได้เลย
นี่เหนือปานเนี้ยเหนือปานนี้
สูงได้ยังไง
เราอยู่ชั้นบนนะ
ทำไมมันยังไม่สร้างสะพาน
ขึ้นมา มือแตะได้เลย
อ๋อสะพานเนี้ยเหรอ
ลอดใต้สะพานไม่ใช่สะพานนี้
ต้องน้ำขึ้นเลยดิ
แต่น้ำขึ้น
เออต้องน้ำขึ้นอ่ะเพราะมันพีคสุดๆอ่ะน้ำขึ้นสูงสุดก็ยังรอดได้
มัน มันคำนวณพอดีเป๊ะเลยไง
นี่ไง
ไปชูก้มหน่อยก้มหน่อยเดี๋ยวชนนะเดี๋ยวชนนะ
เดี๋ยวสะพานก็พัง
เดี๋ยวสะพานเป็นรอย
<laughs>
อ้าวเขาลำแล้วหนุมาน
เฮ้ยเต็มตัว
คู่ที่ไม่รับคนนู้นน่ะลำแล้ว
เฮ้ย ไป เฮ้ยทศกัณฐ์ออกได้
ไม่ใช่ทศกัณฐ์หนุมานจะตามรักษา
ดูในกล้องเลย
กำลัง
ดูในกล้องสวยกล้องสวย
เออสวยแล้ว
กล้องสวยมาก
กล้องสวย จะกลับสมองด้วย
อย่าไปริม มากเลยเดี๋ยวกล้องลงไปแล้ว
จะกลับสมองด้วย
หาภาพกันไม่เจอ
อย่าไปริมมากนะขี้เกียจ แตงโม
โอ้โหดูกล้องนู้นเหรอกับกล้องนี้ กล้องนี้นะ
ไอ้สองหลังเนี่ยข้างสูงเลยมันสร้างได้
ยุ่ง โอ้ตั้งแต่มันมีปัญหาตั้งแต่เนาะ
ไกลวัง แต่มันยังติดคดี
ก่อนนอน นานมากเลย
แต่ว่าไอ้คนซื้อมันก็
หลุดแล้วหลุดเรือแล้ว
ไม่มีที่อยู่มันก็มาอยู่นะ
อ๋อ
หลุดเรือแล้ว
ซื้ออะไรฮะ
พระรามแปด
เอาข้างหลังก็มีที่ยืนเหมือนกัน
ดู
อ๋อ
รูปดิ
ไม่อยากได้เรือเดี๋ยว
สร้างไว้ก่อนมากหลายปีสมัย
ไม่อยากได้ขอบเรือ
ใครเป็นรัฐบาล
นี่ขอบเรือแล้ว
ฉัน
แจ๋วไหมดูในรูปดูในกล้องดูในกล้องก็จินดา
นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
โอ้ สุดยอด
แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ
ขึ้นแล้ว
นั่งตกอยู่นานจนฉันนึก
นี่ นี่พี่เรียนนะ พี่เรียนนะ
ปลาไม่กินเหยื่อน่าแปลกใจ หากฉันจะใช้เงินเป็นเหยื่อ
สวยไหม
เกี่ยวตกผู้หญิง
โอเคนะ
คงได้มาจริงทนไป ไม่ต้องใช้เหยื่ออื่นเกี่ยวหรือไร
ถ่ายวิดีโอไป 10 ผมถ่ายวิดีโอไป
สร้างแล้ว
ชูถุงเงินให้
11 นาทีแล้วมันให้เหลือส่งมันบอกไม่เกิน5 นาที
พอได้แลเห็น
มันหนักไปมาก
เดียวเดียวก็ตา
วิดีโอแล้วครึ่งนั่นแหละจริงๆแล้ว
ม
มาตรการเร่งด่วน
ไม่ค่อยไปหรอก
ผู้หญิง
ถ่ายแล้วก็
นั้นตก
ไว้
นี่มันอาจจะ
ง่ายกว่าปลา
ไปกับพี่ประบลนะคะ กันต้องบินชน
พอแลเห็นเงินในตา
ไม่กันต้องบินชนมาพูด
ด้วย
ลูกหลาน
เองพูดเอง
ครับ ในเฮลิคอปเตอร์
แต่ถ้ามีนั่นนะมีลิฟต์
ผู้ชายแก่แล้วยัง
เนี่ยนะ
ใช่
เห็นเป็นง
แต่
ใช่
ขากลับก็ขึ้นมา
าน
มีลิฟต์สิ
ไม่ต้องหาหามตามไปอยู่เอง
ตายแล้วเกิดใหม่ยังใช้ได้อยู่
อ้าวแล้วที่สะพานแขวน
แปลกเหลือแปลก
นู่นน่ะ
ดูมันไม่โค้ง
ล้ำ ดูเอาเธอ
นิ่งมาก
เกิดมาทำไม
ไม่สั่น
คนหนุ่มมากมาย
ไม่สั่น
ว่า
นึกเกรง
สภาอุตสาหกรรม
ไปมัวหลงแก่เหี่ยวอยู่นั่นเองเพลงนี้จะบอก ไม่หลอกให้หลง โง่ ตาย